โอ้ไซพี จะบอกว่าไซโอเค อือหือนั่นไง ต่อมาเป็นขุนแม่เหรอวะเนี่ย โอ้ไอ้เชี่ยแม่งเหมายาวเลยดีหว่า ตืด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  สงสัยต้องแบ่ง part แล้วแหละสำหรับไอ้ section sequence 7เนี่ย
ここは、
ที่นี่มัน
あなたは？
แล้วเธอ
プレシア・テスタロッサ、
เบเซียเทอราซ่า
僕のことを覚えているか？
จำผมไม่ได้งั้นเหรอ
覚えているわ。
ฉันจำได้
私の庭園に踏み込んできた執務官。ここはどこ？
ที่นี่มันที่ไหน
私とあなたはなぜこんなところに？
ทำไมถึงมาอยู่นี่กับฉันล่ะ ในที่แบบนี้
説明すると長くなる。
มีหลายอย่างที่ต้องอธิบายเนี่ย
一つ言えるのは、
อย่างเดียวที่ผมบอกได้ก็คือ
今あなたは夢を見ているような状態だ。
ตอนนี้คุณกำลังเหมือนมีฝันอะไรสักอย่างอยู่
僕はあなたの夢を終わらせないといけない。
ต้องจบความฝันของคุณไม่อย่างนั้น
また邪魔をするのね。
จะขัดขวางฉันอีกแล้วใช่ไหม
私が法を犯したから。
เป็นเพราะฉันเป็นอาชญากรอย่างนั้นเหรอ
庭園に踏み込んだ件についてはその通りだが、
นั่นก็ด้วยนะ
今は少し違う。
แต่ว่านี่ไม่ใช่
どういうこと？
หมายความว่ายังไง
あなたはもう十分に悲しみ、苦しんだ。
คุณน่ะ เกิดมาพร้อมกับความเศร้าและความเจ็บปวดมากพอแล้ว
これ以上痛みを長引かせるのは忍びない。
ผมจะไม่ยอมให้คุณทรมานไปมากกว่านี้อีกแล้ว
今はもう
ตอนนี้ผมต้องการก็แค่
静かに眠ってほしいと思う。
ให้คุณหลับอย่างสงบสุข
この世界にもあなたが失った宝物は
สมบัติที่คุณสูญเสียไปนั้นไม่ได้อยู่ในโลกนี้ต่อไปแล้ว
もうないんだ。
私が悲しむのも苦しむのも
ฉันไม่สนเรื่องความเศร้าหรือความทรมานของฉันหรอก
どうでもいいこと。
ฉันแค่มีความปรารถนาอย่างเดียว
私の願いは一つだけ。アリシアともう一度会いたい。
ฉันอยากจะเห็นอลิเซียอีกครั้ง
あの子にあげられなかった幸せをあげたい。
ฉันอยากจะให้ความสุขที่ฉันไม่เคยให้มาก่อนแค่นั้น
それだけよ。その邪魔をするのなら
ใครก็ตามที่ขัดขวางฉัน
誰であっても容赦しない。
ฉันจะไม่แสดงความปราณีให้ เอา มา ไป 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 เอา เออ อ๋อ ลืมไปมันยิงอะไรกัน มันเป็นแส้เลย มัน ตุย เฮ้ย โอ้ โอ้ เดี๋ยว ลูกเพสปาร์ตา มา แส้ แส้ เอ้ย ไม่โดน โอ้ย เดี๋ยว จับได้แล้ว มา
邪魔よ。消えなさい。
เคลียร์นะสิ โอ้โห
もうあなたに用はないわ。
พระเจ้า แอนิเมชันยังโหด
攻撃がまるで通じない。
การโจมตีของฉันผ่านไปไม่ถึงเลย
あえない。
ไม่อยากเชื่อเลย
この人はここまで強いのか。
นี่เธอแข็งแกร่งขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
あなたは庭園で、
ที่สวน
あの時私に何か言っていたわね。
ในช่วงเวลานั้น เธอพยายามจะบอกฉันอะไรบางอย่างสินะ
誰にでも悲しいことはあるとか。
รวมถึงแบบประโยคที่ว่า อย่าปล่อยให้ใครก็ตามออกจากความเศร้าอะไรประมาณนี้
言ったかもしれないな。
ผมอาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ
あなたも誰かを亡くした経験が。
เธอเองก็สูญเสียคนที่สำคัญไปงั้นเหรอ
3歳の時に
ตอนที่ผมอายุ 3 ขวบ
父を亡くした。
ผมสูญเสียพ่อ
仕事中の事故だった。
อุบัติเหตุที่ทำงาน
忙しい人だったが、
เขาเป็นคนที่ยุ่งกับงาน
いつも優しかった。
แต่เขาก็เป็นคนที่ใจดีมาก
私は行くわ。
ฉันต้องไปแล้ว
たとえ夢でも、
ถึงแม้นี่จะเป็นความฝัน
あの子のために力を尽くす。
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเด็กสาวคนนั้น
私には
สำหรับฉัน
それしかないの。
แค่นั้นแหละ
本当にそれしかなかったのか。
คิดจริงๆเหรอว่านั่นคือสิ่งที่คุณยังหลงเหลืออยู่ ไหน ต่อไปใคร เฟสชิบหายแล้ว โอ้โห เพิ่งจะไปซาบซึ้งกับลินนิดมาเจอแม่ต่ออีก โอ้โห เชี่ยแหละ
フェイト。
เฟส
母さん。
คุณแม่ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเศษเสี้ยวเหรอ
いいえ、違う。
ไม่สิ
あなたも私と同じ
เธอเองก็เหมือนกับฉัน
夢の残だ。
เศษที่ยังหลงเหลือของความฝัน อ้าว เฮ้ย รู้ได้ไงวะเนี่ย
母さん。
คุณแม่
私ね、
รู้อะไรไหม
母さんに笑ってほしかった。
หนูก็แค่อยากจะได้รอยยิ้มจากคุณแม่
小さい頃は、
ตั้งแต่ที่หนูยังเป็นเด็ก
愛されてないなんて思いもし
หนูคิดว่าบางทีคุณแม่อาจจะไม่รักหนู
ただ、仕事が忙しいだけだ。
ก็คุณแม่น่ะยุ่งกับงานตลอดเลย
少し大きくなってからは、
พอหนูเติบโตขึ้นมา
愛されてないなんて、
ผมเองก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่าคุณแม่ไม่รักหนู
信じたく私がまだ、ちゃんとしてないから、
แม้แต่คุณก็ยังไม่
振り向いてもらえないだけだ。
หันมองมาหาหนูเลย เพราะว่าหนูยังไม่ดีพอ
リニスがいなくなってから、
ตอนที่เรนนิสหายตัวไป
愛されてないのかもしれないって思ってた。
หนูเลยคิดว่าคุณอาจจะไม่รักหนูแล้วก็ได้
アリシアの記憶がなかったら、
ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะความทรงจำของอลิเซียแล้วก็
私はきっと、壊れて
หนูอาจคงจะแตกสลายไปแล้วก็ได้
大嫌いって言われても、
ถึงแม้คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่เกลียดหนู
いらない子だったって言われても、
ถึงแม้ว่าคุณแม่จะบอกว่าหนูไม่ใช่เด็กที่ต้องการ
それでも私は
แต่หนูก็เกลียดแม่ไม่ได้ลง
母さんの
เกลียดแม่ไม่ได้จริงๆ
嫌いに生み出してくれた人だから。
เพราะคุณแม่เป็นคนเดียวที่กำเนิดหนูขึ้นมา
冷たくしてても、
ถึงแม้คุณแม่จะเย็นชากับหนู
それでも私を生み出して
แต่คุณแม่ก็เป็นคนที่กำเนิดหนูขึ้นมา เลี้ยงดูหนูขึ้นมา
あなたは間違って生まれた失敗作だ。
เธอน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผิดพลาดและล้มเหลว
あなたを育てたのはリニスよ。
คนที่เลี้ยงดูเธอน่ะเป็นลินิส
消えなさい。
ออกไปซะ
夢の残骸に興味はない。
ฉันไม่สนเศษเสี้ยวแห่งความฝันที่เหลือหรอก โอ้ใจดำอย่างนี้เลยเหรอคุณแม่ โอ้ย เอ้ย เอ้ย ฟาด เอ้ย เอ้ย ฟาด โอ้คอมโบอะไรวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย perfect เย็ดเด้ perfect ได้ไงวะเนี่ย ไม่โดนสักดอก
邪魔よ。
จะมา
消えなさい。
เคลียร์แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย ไม่อยากเห็นฉากนี้เลยว่ะ เศร้าเกิน แต่แม่งเกมมันบังคับ
私は行くわ。約束の地へ。
母
คุณ
さん。
แม่ โอ้ เหี้ยเศษเสี้ยวก็ไม่เว้นนะผม ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างนะครับคุณแม่ทั้งหลาย
母さんじゃないわ。
ฉันไม่ใช่แม่ของเธอ
あの子はずっと
เด็กคนนั้น
母さんと呼んでいたっけ。
เอาแต่เรียกฉันว่าคุณแม่
アリシアも
ฉันอยากรู้จังเลย
大きくなっていたら
ถ้าเกิดเอลิเชียเติบโตขึ้นมา
私を母さんと呼ぶようになったのかしら。
เธอจะเรียกฉันว่าคุณแม่เหมือนกันหรือเปล่า ต่อไปใครอะ เริ่มชิบหายแล้ว เอาใครดีวาซาฟิล่ากับชาเมาเหรอ เอาชาเมาดีกว่า <laughs> คุยรู้เรื่องกว่า
待ちなさい、
หยุดเลยนะคะ
グレシア・テスタロッサ。
เรเซียเซราซ่า
あなたを確保します。
ฉันมานี่เพื่อจับตัวคุณ
邪魔よ。どきなさい。
เกะกะ ปล่อยไปซะ
あなたは今、夢を見ている状態なの。
คุณตอนนี้กำลังมีความฝันอยู่
そんな状態で暴れ回っても
ถ้าเกิดคุณสร้างปัญหาขึ้นมาแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอก
何にもならないんだから。
何にもなららないかどうかは
ฉันตัดสินใจเองได้นะว่าอะไรเปลี่ยนได้ไม่เปลี่ยน
私が決める。あなたに口を挟まれることじゃない。
เออนี่มันหนวกหูจริงๆเลยนะ
いいえ、
ไม่ค่ะ
口も挟めば手も出します。
เมื่อผมพูดออกมาแล้วนี่มือฉันก็ไปด้วยค่ะ
シャマル先生、こう見えても新米ですがお医者さん。
ในฐานะชาเมาเซนเซแล้ว ถึงแม้ว่าฉันอาจจะดูใหม่กับเรื่องนี้แต่ฉันเป็นหมอนะคะ
悪いところのある患者さんは嫌でも治すのがお仕事です。
เมื่อคนป่วยรู้สึกไม่ดีเป็นงานของฉันนะคะที่ต้องรักษาพวกเขา
さあ、おとなしくしてください。
เอาแหละทำตามอย่างที่บอกซะไม่งั้น เอ็นเกอูแซ่ฟาดก่อนแล้วไม่โดนเฮีย ไป อ๋อ อุ้ย
そこね、よいしょ。
อืม อุ้ย แฟ่ฟาด อุ้ย อุ้ย ฟาด
えいえい。
เอ้ยจะเอาโอเคโอ้ยนึกว่ากูโดน ไอ้เหี้ย perfect แล้วเหรอ
邪魔よ。消えなさい。
เออเป็นคนดีเล่นไม่ work เล่นเป็นคนชั่วแม่ง work กว่าอะไรวะเนี่ย
もう、
โอ้โห
あなたの番。
สีขาวชาเมา สูตร
嘘、
ไม่จริงนะ
いくらなんでも強すぎる。
แม้แต่หลังจากนั้นเธอยังแข็งแกร่งมากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
どういうこと？
余計な時間を取られたわ。
เสียเวลาฉันมาก
もう行く。
ฉันต้องไปแล้ว
待ちなさい。
เดี๋ยวก่อนสิคะ
話はまだ。
เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
そうだ。
จริงด้วย
思い出したわ。
ฉันเพิ่งจำได้
あなたたちの近くに
ใกล้ๆแล้ว
時間移動能力者がいるでしょう。
มีคนที่สามารถข้ามเวลาได้ด้วยใช่ไหม
どこでそれを。
ต้องไปเอา
いるのね。
มีด้วยสินะ
しまった、先走りで自白しちゃった。
แย่แล้วสิ เผลอทำไปด้วยสิ
どこにい
พวกเขาอยู่ที่ไหน
る？教えなさい。
บอกฉันมาซะ
知りません。
ฉันไม่รู้ค่ะ
知ってても教えません。
ต่อให้รู้ฉันก็ไม่บอกหรอกค่ะ
そう。
งั้นเหรอ
ならいいわ。
ถ้างั้นก็ได้
自分で探す。
ฉันตามหาเองก็ได้
まずいわ。
ไม่ดีแล้วสิ
プレシアがアミタちゃんやキリエちゃんと出会ったりしたら。
ถ้าเกิดเพเชียพบกับมิต้าหรือคิริเอะแล้วก็
時間移動能力者。
คนหนึ่งสามารถข้ามห้วงเวลาได้
どんな術式なのかは知らないけど、
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเทคนิคแบบไหน
時間を遡ることができれば、
แต่ถ้าเกิดฉันกลับไปเวลานั้นได้
私の夢はきっと叶う。
ความฝันของฉันจะเป็นจริง
プレシア。
เพเชีย
リニス。
ลินิสอ้าวเฮ้ย
プレシア。
เพเชีย
やっぱりあなたも
ว่าแล้วเชียวว่าคุณเองก็ต้องมาด้วยใช่ไหม
こちらに来ていたんですね。
夢の中でまで
แม้แต่ในความฝัน
あなたに会いたいとは思ってなかったわ。
ฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้พบกับเธอ
相変わらず冷たいマスターです。
ยังเป็นเจ้านายที่เย็นชาเหมือนเคยเลยนะ
私はずっと会いたかったですよ。
ฉันอยากจะพบกับคุณมานอนเลยนะ เรียนผ่านอะไรเหี้ย
生きることを許さなかった主人なのに。
เจ้านายนะไม่อนุญาตให้เธอมีชีวิตอย่างนั้นเหรอ
使い魔ってそういうものです。
ก็นั่นแหละการเป็นทูตแหละค่ะ
私はちゃんと役目を終えてから消えましたし、
หลังจากหน้าที่ของฉันเสร็จแล้ว ฉันก็ต้องหายไป
私個人の心残りや残念な気持ちは、
ความรู้สึกส่วนตัวของฉันและความเสียใจของฉันนี่
主従の間柄とは無関係です。
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับทาสเลยด้วยซ้ำ
あなたに伝えたかったのはね、
ฉันอยากจะบอกคุณว่า
私はあなたを恨んでなんかいませんよ、ということと、私の人生は
ถึงแม้ว่าชีวิตของฉันนี่จะสั้น
短かったけど幸せでした、
แต่ฉันมีความสุขมาก
という。一番悲しかったのは、
ความเสียใจที่ยิ่งใหญ่ของฉัน
あなたを幸せにしてあげられなかったことでしたって、
ก็คือสิ่งที่ฉันไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้
いろいろ知ることができました。フェイトのことも、
ฉันมานี่ได้รู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับเฟสอาริเซีย
アリシアのことも、
และความเศร้าสุดท้ายของคุณ
あなたの悲しい最後のことも。
だったら何？
แล้วไงล่ะ
あなたにはもう関わりのないこと。
เรื่องนี้น่ะมันไม่เกี่ยวกับเธอแล้วนะ
関わりは大ありです。お忘れですか？
มันมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉันลืมไปแล้วเหรอ
あなたは私の大切なご主人様なんですよ。
คุณน่ะเป็นเจ้านายของฉันนะคะ
虚数の底に落ちてなお、こんな風に悲しいままだなんて。
ซึมลงไปในจำนวนที่ไม่อาจจินตนาการได้ในสถานที่ความเศร้า
今も叶わない夢に苦しんでるなんて、
แม้แต่ตอนนี้ ทรมานอยู่ในความฝันที่หมาแหลงรับได้
悲しすぎます。
มันเศร้าเกินไปแล้วค่ะ
叶わない夢じゃないわ。
มันไม่ใช่ความฝันที่น่าเศร้าอะไรสักหรอก
新しい方法もちゃんと見つけた。
ฉันแค่ต้องหาทาง
その話も
เรื่องนั้นน่ะ
先回りして聞いてきました。
ฉันได้ยินเรื่องนั้นก่อนมันนี่
キリエさんという方に。時間移動は制限だらけで、おいそれと使えるものではないそうです。
จากคุณคิริเอะ เวลาการว้าวนั้นนี่มีการอยู่หลายๆอย่างแล้วมันไม่สามารถใช้เวลาได้ในตอนนี้
そして
และ
仮に過去を改変しても
ถึงแม้จะเปลี่ยนอดีตได้
大きな変更を発生させることはできないそうです。
แต่ว่าผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถทำได้หรอกค่ะ
難しい話なのでよくわかりませんでしたが、
มันซับซ้อนที่ฉันไม่เข้าใจเหมือนกัน
例えば死者の死亡原因を取り除いたりしたら、その時点で時間が分岐してしまうそうで。
ถ้าเกิดบอกว่าคุณเอาใครบางคนจากปัญหาจากความตายออกไป เวลาก็จะเปลี่ยนไป
過去に戻って過去のアリシアと会っても、
ถึงแม้จะไปที่อดีตและไปพบกับอลิเซีย
あなたが助けられなかった未来のアリシアが
อนาคตที่แบบว่าคุณไม่สามารถช่วยเธอได้
死なずに済むわけではないと。
ก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่
構わないわ。
ฉันไม่สนหรอก
どんな些細な手がかりでも
แม้แต่เล็กน้อยก็ยังดี ที่จะกลับไปที่อดีต
私は過去を取り戻し。
時の歯車は無情なもので、時間移動技術があってすら、起きてしまった過去を変えることはできない。
เวลาของคุณเครื่องจักรนี่ค่อนข้างไร้หัวใจนะ ถึงแม้จะมีวิธีในการข้ามเวลาได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนอดีตที่คุณมาได้หรอก
キリエさんは
นั่นแหละที่คิริเอะบอกฉันมา
そうおっしゃっていました。暖かな過去に戻っても、
แม้คุณจะกลับไปที่อดีตอันอบอุ่นนั่น
過ぎてしまった自分の時間は取り戻せない。
คุณก็เอาเวลาที่คุณผ่านมาไม่ได้หรอก
今を生きて未来に向かうしかないんですよ。
คุณควรอาศัยอยู่ในปัจจุบันและเดินหน้าสู่อนาคต
私はあなたが嫌いだったわ。
นั่นแหละทำไมฉันถึงไม่ชอบเธอ
余計なことばかり言う。
เอาแต่พูดเรื่องไม่เข้าเรื่องอยู่ได้
あなたが心配だったからですよ。
ก็เพราะฉันเป็นห่วงคุณยังไงล่ะคะ
あなたが邪魔だったわ。
เธอขัดขวางฉันอยู่นะ
あなたがいなければ
ถ้าไม่มีเธอแล้วก็
もっと。
あなたの暮らしをより良いものにするためでした。
เธอจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนั้นเหรอ
そうやって
ก็แบบนั้นแหละ
余計なことばかり言う。
พูดอะไรที่ไม่เป็นเรื่องเยอะ
私はあなたに幸せになってほしいだけです。
ที่ฉันต้องการแค่อยากให้คุณมีความสุข
どうしたら信じてもらえます？
จะทำยังไงให้คุณเชื่อฉันได้เนี่ย
それなら今すぐ私の前から消えてちょうだい。
ถ้างั้นออกไปจากสายตาฉันซะ เย้ย เดี๋ยว ระหว่าง โทษครับ ขอลินิดครับ กูอยู่ฝั่งดีครับผม
それは聞けない命令です。
ฉันไม่สามารถฟังคำสั่งนั้นได้ค่ะ
たとえあなたに逆らってでも。
ถึงแม้มันจะหมายความว่าจะต้องสู้กับคุณก็ตาม
リニス、
ลินิส
あなたはどこまでも。
เธอนี่มัน มา ไป เอ้ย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  เอ้ยโอ้ เฮ้ย
本気でいきますよ。そこです。
เอ้ยเอ้ย
邪魔をしないで。
เตะ เตะคุณแม่โชว์
あなたの幸せを私はいつだって願ってました。
มา
あなたは私のマスターだから。
終われないのよ。
เรียบร้อย
はい、
ไหน
これにて決着です。
あなたは
ทำไม
どうして
ทำไม
ここまで。
ถึงหยุดล่ะ
言ったでしょ。
บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
あなたが大好きで
ก็เพราะว่าฉันรักคุณค่ะ
大切だからです。
คุณเป็นคนที่สำคัญมาก โอ้ไปคู่เลย
眠ってください、プレシア。
หลับให้สบายนะ เพลเชีย
今度は悪夢や悲しい夢ではなく、
ไม่ใช่ฝันร้ายหรือฝันที่เศร้าโศกครั้งนี้
せめて幸せな夢を見られるように。
อย่างน้อย เป็นฝันที่มีความสุขเถอะ
リニス、
ลินิส
あなたは本当に
เธอนี่มัน
最後まで。
ในตอนสุดท้ายก็ยัง
ああ、あなたと一緒に眠るなんて
เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เราได้หลับไหลด้วยกัน
初めての経験です。アルフがいつもフェイトと一緒に眠っているのを見て、本当は少し
พอฉัน
羨ましかったんです。
ไม่ว่าจะเห็นเอาได้นอนข้างเฟทีไรนี่ ความจริงแล้วฉันน่ะอิจฉาเล็กน้อยนะ
くだらないわ。
โง่เง่าสิ้นดี
くだらなくても
ถึงแม้มันจะโง่เง่า
私の憧れだったんです。
ก็เป็นสิ่งที่ฉันต้องการมาตลอดนะ
それに初めてなんかじゃないわ。昔は、ずっと昔は、
มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ
いつ。
นานมาแล้วนะพวกเรา
え？温かな手のひら、撫でてくれる指先。
มืออันอบอุ่น รอยนิ้วที่กำลังปัด
そうだ。
งั้นเองเหรอ
ずっと昔に、
นานมาแล้วฉัน
私は。
綺麗で温かなものはみんな過去にある。
มันมีความอบอุ่นที่สวยงามในอดีตของทุกคน
そう。
งั้นเองเหรอ
私は
ฉันตลอดมา
いつだって。
ねえ、
นี่
プレシア。
เอเชีย
私はやっぱり
ยังไงฉันก็มีความสุขอะนะ
幸せでしたよ。
私は。
ฉันนะ โอ้